สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้ผมก็จะพาไปดูว่า พาณิชย์ดึงโรงแป้งอีสานข้ามห้วยช่วยรับซื้อหัวมันเมืองกาญ แก้ปัญหาราคาที่ร่วงลงมาแค่หนึ่งบาทหกสิบสตางค์นั่นเองครับ สำหรับกระทรวงพาณิชย์นั้นก็ได้ดึงโรงแป้งรายใหญ่อีสานข้ามห้วยไปเปิดจุดรับซื้อที่เมืองกาญกิโลกรัมละสองบาทช่วยแก้ปัญหามันราคาร่วงเหลือกิโลกรัมละหนึ่งบาทหกสิบสตางค์นั่นเองครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายคุณากรปรีชาชนะภัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยว่าได้ลงพื้นที่เปิดจุดรับซื้อมันสำปะหลังของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อแก้ไขปัญหามันสำปะหลังราคาตกต่ำในอำเภอไทรโยคอำเภอเมืองและอำเภอบ่อพลอยซึ่งเป็นอำเภอที่เป็นแหล่งเพาะปลูกของจังหวัดและเกษตรกรได้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วโดยกระทรวงได้นำโรงแป้งรายใหญ่จากภาคอีสานทั้งจังหวัดนครราชสีมาบริษัทสงวนวงสตาร์ทจำกัดและบริษัทชัยภูมิสตาร์ทจำกัดจังหวัดชัยภูมิเข้ามารับซื้อผลผลิต ของเกษตรกรในราคากิโลกรัมละสองบาทที่เชื้อแป้งมาตรฐานก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นราคาที่สูงกว่าราคาที่ขายกันในพื้นที่คือ หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับจากการพูดคุยกับเกษตรกรที่กำลังเอาผลผลิตมาขายต่างพอใจกับโครงการนี้เพราะได้ราคาสูงกว่าการขายนอกโครงการซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการเพิ่มช่องทางการตลาดที่รับงบประมาณจากกองทุนร่วม กองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยมีการดึงผู้ผลิตจากนอกพื้นที่เข้ามารับซื้อและดึงผลผลิตออกไปอีกทั้งยังกระตุ้นตลาดให้เกิดการแข่งขันเพราะโรงแป้งรายเดิมหากอยากได้สินค้าจะต้องเพิ่มราคารับซื้อให้กับเกษตรกรซึ่งขณะนี้เปิดแล้วสี่จุดจนถึงวันนี้มีเกษตรกรมาขายผลผลิตแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรายผลผลิตประมาณแปดร้อยตันหลังจากนี้จะทยอยเปิดเพิ่มให้ครอบคลุมพื้นที่ตำบลอื่นเพื่อให้สามารถรองรับผลผลิตเกษตรกรได้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ นายคุณากรกล่าวว่าขอให้เกษตรกรเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพและรักษาสิทธิ์ของตนเองในการนำผลผลิตมาจำหน่ายให้ผู้รับซื้อเพราะราคารับซื้อมันสำปะหลังจะขึ้นอยู่กับคุณภาพและเปอร์เซ็นต์แป้งจึงให้มีการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งเชื้อแป้งทุกครั้งเพื่อให้ดาราเพื่อให้ได้ราคาที่ยุติธรรมและให้เกษตรกรมั่นใจในการนำผลผลิตมาขายในโครงการเพราะกรมการค้าภายในได้กำชับและดูแล รับซื้อในเครื่องชั่งที่น้ำหนักเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งที่ได้มาตรฐานตามที่ได้กำหนดไว้นั่นเอง พร้อมกับเน้นย้ำให้เปลี่ยนน้ำที่ใช้สำหรับการวัดเชื้อแป้งอย่างน้อยทุก สี่ถึงห้า ครั้ง เพื่อไม่ให้สิ่งเจือปนและดินอยู่ในน้ำที่จะเป็นสาเหตุทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งที่วัดได้ต่ำลงนั่นเองครับ นายสมมาตรพุ่มเรืองเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังตำบลสิงโตอำเภอไทรโยคกล่าวว่าวันนี้ได้ขนมันสำปะหลังมาขายที่ลานมันตำบลสิงห์ถือว่าเป็นโครงการที่ดีช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงจากที่ขายได้ตันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นเป็นตันละ สองพัน บาทช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นได้นั่นเองครับอยากให้มีแบบนี้ไปนานๆนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับไร่มันสำปะหลังนั่นเองครับ